อุ้ยแถวยาวไปถึงโน่นเลย นะฮะก็จะมีทั้งออกทั้งเข้านะก็แถวยาวอยู่เดี๋ยวทุกคนอยู่กันไปก่อนนะผมไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวจะยังไงดีเดี๋ยวจะกลับมา วิ่งวนรอบอาสนะปวดเยี่ยว
มึงวิ่งวน สักพักมึง
ปวด วาย อย่ามาแตกตรงนี้นะเว้ย ไม่ใช่แจ็คพอตไม่ต้องแตกจ้า
ไม่ใช่ชิงรถชิงล้าน เอาพระอาจารย์
เดี๋ยวให้ดูอาจารย์กันไปก่อนนะ ผู้ชายไปทานข้าวนะครับด้านล่าง อ่ะอยู่กันไป
เดี๋ยวมาทางนี้เลย
พอจะรอเหรอพอจะรอไปพร้อมเราไหมข้างล่าง
เออเรา
โอเคขอเข้าห้องน้ำก่อน
ไปเช็ค
ปิดเลยปิดเลย ก็ปิดตรงนั้น
ไม่รู้ปิดตรงไหน
ปิดเลย
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยได้กว่า
ปิดท้ายเลย
ปิดท้ายเลยได้กว่า
ออกทางนี้เลยนะคะ
เพราะเดี๋ยวจะต้องคุยกับพระแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเตรียมน้ำ
เดี๋ยวทางหนึ่ง เดี๋ยวออกซ้ายนะคะออกซ้าย
น้องกล้องอันนี้ใช่ไหม
ค่ะออกซ้ายเลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆ
ไปเลยอีกนิดนึงได้ค่ะ
โอเค
ออกซ้ายเลยค่ะออกซ้ายเลย
ไปเลยค่ะ ออกซ้ายนะคะ
ออกซ้ายค่ะออกซ้าย
แล้วเดี๋ยวโอเคไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เดี๋ยว
ช่วย
ออกซ้ายค่ะ
ไปเลยค่ะ
จะได้ไวจะได้ไว
ไป
เชิญค่ะ
เตรียมกล้องไว้ยังนะคะ
เปิดกล้องบอก
มาที่ตรงนี้
บอกเขาน้องวิสา
เปิดกล้องยิ้มรอเลยครับ
เปิดกล้องยิ้มรอเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะออกซ้ายเลยนะคะ
ได้ค่ะเช็ครูปดูนะคะ
มาทางนี้เลยค่ะ ไปเลยค่ะยิ้มเลยนะคะ เดินมา ไปนะ ไปเลยค่ะ
เร็วดี
อันนี้กี่คนคะ สามคนนะลูก
สาม
สามคน
เอาเลย
สามคนเลย
เดี๋ยวออก
ถ่ายเดียวถ้าถ่ายเดียวออกทีละคนนะลูกนะ
เอารวมก่อนนี่ มี
ออกสองคน
มีออกนิ้วด้วย
ออกรอ
ตัวเล็กตัวเล็กเอาใหม่ลูก
ให้น้องเก่งมาเก็บเลยก็ได้
ไม่ต้องย่อ
ย่อมานี้ลูก
จะได้ไม่เต็มตรงนี้
อ้าวหนูมารอ
ยิ้มเลยครับยิ้มเลย
ครับ
หนูมา หนู
จากแม่เอาไปเก็บ
ออกนั่น
ลูกไป ลูกไป ได้เลย
ยิ้มเลยครับ
เชิญ ไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
นี่ standby นะคะ ถ่ายด้วยกันใช่ไหมมาไปเลยถ่ายเดียวไหมถ่ายเดียวไหม
ค่ะ
ถ่ายเดียวก่อนก็ได้
ยิ้มเลยครับ
รอเลย
โอเคเข้าเลยครับ
มาสองคน
เดี๋ยวน้องค่อยออกนะยิ้มเลยครับยิ้มเลยครับโอเคน้องเลยครับ
น้องออก เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ เราเชิญไปตรงนี้เลยค่ะ
สาไปหาแม่ซิลูก
ยิ้มเลยครับ
แม่ว่าไง
เชิญค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เตรียม standby เรื่องแก้วให้อาจารย์หน่อยนะ
standby เลยนะคะ standby
แก้วเตรียมสตาร์แก้วอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์จะเดินไปดูเดี๋ยวจะเดินไปดูเอง
ค่ะ
กล่องยังไม่ได้แกะนะครับอาจารย์รออาจารย์
ทางนี้ค่ะเชิญทางนี้ค่ะทางนี้นะคะ
ทางขวานี่เลยครับออกขวา
ออกซ้ายนะคะ
มาเลยจ้ามาเลย
ออกซ้าย
มาขวาออกซ้าย
เข้าเลยครับ
นะคะ
นะคะ
เข้าเลย
standby ค่ะอ๋อถ่ายด้วยกันไปเลยค่ะ
มาเลยมาเลย
ถ่ายด้วยกันไปเลยค่ะ
หนึ่งสอง
ไปเตรียมเบอร์จ้า
โอเคครับมีเดี่ยวไหมครับ
ถามหมีก็ได้
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อีก15 นาทีอาจารย์ตามไป
น้อง
เดี๋ยวถ่ายอันนี้เสร็จก็ไปเลย
วางไว้ก่อนได้เลยค่ะเดี๋ยวถ่ายเสร็จ
ค่ะเชิญค่
ไปดูที่กล้อง
สาธุจ้ะ
ะ
ไปค่ะพี่มา standby เดี๋ยวก็ standby ไปเลยค่ะ
เป่าใครครับ
เชิญค่ะเชิญ
เดี๋ยวพี่เข้ามาเอา
พี่ๆมีใครใส่รองเท้าผิดไปไหมคะ
พี่ครับของพี่ครับนี่
พี่ไปเลยค่ะ
รองเท้าผู้ชายค่ะมีใครใส่ผิดไปไหม
standby ที่ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวฝากดูด้วยนะคะ ถ้าเผื่อหยิบผิดไปก็ฝากวางไว้ด้านหน้าคืนที่เดิมด้วยนะคะ
ไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ น้อง standby ค่ะ
รองเท้ายี่ห้อ Adidas นะคะ
โอเค ออกซ้ายนะคะถ่ายเป็นซ้ายนะคะ ไปเลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มาหนูมา stand มาตรงนี้
หนึ่งสอง
อ๋อสองคนใช่ไหม
โอเคมีรูปไหมครับ
อ๋อถ่ายเดียวใช้กล้องเดียว
ลองเช็ครูปนะคะลองเช็ครูปด้วยนะคะ
คุณยาย เดี๋ยวนะคะ
ถ่ายไปแล้วเช็ครูปนะคะ
โอเคครับ
บายคุณยายค่ะ
กล้องเดียวกันนะครับ
ห้องเดียวกันนะ
กล้องเดียวกัน
คุณยายยืนเลยค่ะ
ยายครับ
หนูมา stand
คุณยายมองกล้องค่ะ
หนึ่งสอง โอเคครับ
เชิญค่ะ
ไปเลยค่ะให้กล้องยัง
อันนี้บ้านเดียวกันไหมบ้านเดียวกันเอาคนละบ้าน
กล้องเดียวกัน
อ๋อเดียวกันหรือเปล่าคะชื่อเดียวกันป่ะคะชื่อเดียวกันใช่ไหม
เดียวก่อนยาย ยาย
ไม่เป็นไร
ก่อนนะคะคุณยาย เขาอยากเดี่ยวเขาอยากเดี่ยว
โอเคน้องออกได้เลยครับ
ออกได้เลยทางนี้ค่ะ
น้องออก ด้าน
ทางนี้ออ
ซ้ายเลยค่ะ
ซ้ายลูกซ้ายลูก
กรอก่อนออกรอก่อนค่ะกล้องเดียวกัน
พี่ไปค่ะ อันนี้ถ่ายสองคนใช่ไหมคะ
เชิญเลยค่ะ
ยิ้มเลยครับเข้าไปแล้วยิ้มเลยนะครับ
คนเดียวนะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
มาลูก
โอเค
เอากล้องให้
มาเลยค่ะ
เลยค่ะ
เดี๋ยวเอากล้องให้
ไปเลยจ้า
รอเลยนะคะ โอเคค่ะเชิญค่ะขอบคุณนะคะ
หนึ่งสอง โอเคครับ
เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญไปเลย ได้ ไปเลยจ้า
เอาวางตรงนี้ได้เลย
วางของได้เลยนะคะ
เดี๋ยว
ยิ้มเลยนะครับโอเคครับ
ให้ได้ค่ะ
มาคู่ก่อนคู่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผู้หญิงออก
ของใครอ่ะเดี๋ยวเขามาเอา
มาเกมเข้าครับโอเคครับ
ค่ะเลยค่ะ ออกซ้ายนะคะ
ออกทางด้านนี้ไปเลือกรูปมานะได้หลายรูปอยู่
ออกซ้ายเลยนะคะ ใช้กระเป๋าเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
นี่มารอตรงนี้เลย เรียบรอใกล้ๆเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ๋อ
หนึ่งสอง
พี่มาลงตรงนี้เลย
โอเค
เดี๋ยวกล้องเดียวแล้วค่ะเชิญค่ะ
มาเลยจ้ามาเลย
อ๋อเธอเอา
หนึ่งสอง โอเคครับมาน้องถ่าย
กล้องนี้นะคะ
ค่ะ แล้วออกซ้ายเลยนะคะ
หนึ่งสอง
น้องกล้องส่งยังส่งแล้วมานี่เลยค่ะ ไปเลยค่ะ เอาส่งกล้องเข้ามาหาพี่เลยค่ะ ไปจ้ะไปจ้ะ
พูดแล้วก็เดี๋ยว
โอเคออกหนึ่งคน
ขึ้นก่อน
ปัดหิวยัง
มานี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตามเสร็จ
อ๋อ
เราค่อยลงไป
โอเคเดี๋ยวจะลงไลฟ์
แล้วค่อยลงไลฟ์
อ่าฮะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปเสร็จ
เดี๋ยวจะลงเลย
เนี่ยเดี๋ยวลงพร้อมกัน เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปเสร็จนะฮะ ผมจะลงไลฟ์ให้อาจารย์ได้พักผ่อนก่อนนะครับ ฟังตอนขับรถตลอดอนุโมทนาด้วยนะ
เดี๋ยวไหมคะ เดี๋ยวออกคนนึง
นี่น้องฝีมือถ่ายของเรานะฮะ ถ้าขับรถไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยเขาเรียกขับถ่ายนะฮะ
ถ้าหยุดรถ
ถ้าอยู่รถอันนั้นถ่ายอย่างเดียว
อยากปาไม้จริง <laughs>
ปล่อยไปได้
เอาอันเนี้ยยกอันนี้ลงไปข้างล่างดีกว่า
เอาอะไรออก
นั่งข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยวนี้ไว้นี่ก่อน อันนี้ไว้นี่ก่อน มา คุยกับ FC ไป
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทุกคน แอดแหลมไปยกของนะครับงั้นอยู่กับแอดปัดก่อนนะครับผม เดี๋ยวต้องลงนะครับเดี๋ยวต้องลงนะครับลงสักแป๊บหนึ่งให้อาจารย์ได้ไปพักผ่อนสักแป๊บนะครับ แล้วก็ แอดมินไปทานข้าวด้วย <laughs> ยังไม่ได้ทานข้าว สวัสดีครับพี่ราตรีสวัสดีครับผม ขอนแก่นมีไปฮะแต่ว่าเดี๋ยวเช็คอีกทีนะต้องเช็คตารางอีกทีนะจำไม่ได้แล้วเยอะเยอะมากเลยครับตอนนี้เยอะมาก แต่มีไปมีรู้สึกว่ามีนะฮะโซนอีสานมีนะครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับสาธุครับสาธุครับอนุโมทนาสาธุครับ2,900อืม
ขอบคุณมากปัดไป
ได้เลยได้เลย
คุยดูงานเถอะ
กำลังจะส่งงานให้ลูกค้า
<laughs> แอดมินปัดนะฮะทำงานอยู่ก็ยังจะมานะฮะ เคลียร์งานนะฮะ มี plan มาเชียงใหม่ไหมมีครับผมเท่าที่ผมจำได้เลย
เมื่อกี้ขอนแก่นมีถามว่าไปป่ะ
ขอนแก่นมีจ้าก็ถามก็เห็นถามทุกวันถามทุกจังหวัด <laughs> ใครถามจังหวัดไหนบอกไปหมดอะเชิญมาไปหมด
สาวนี่ อืมจะไปปาทิ้ง
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ฟังกันช่วงเช้านะเดี๋ยวผมลงก่อนแล้วก็เจอกันช่วงบ่ายนะฮะมันจะได้ไม่ยุ่งยากตอนตัดต่อ